พวกเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่เนี่ย เราคงต้องระวังพวกเขาหน่อยแล้วล่ะ เออ สุภาพบุรุษท่านนี้ เออ นี่ ไปกันเถอะ จบแล้วจบแล้ว ถูกลากมาแบบนี้ ฉันจะต้องโดนดุแน่เลย อะไร ยังกลัวอยู่เหรอ ฮะ หมายถึงตอนนั้นเหรอ เออใช่ครับ เวลาสู้กับคนอื่นแล้วเห็นเลือดมันก็จะ ถ้างั้น นายก็อย่าไปดูเลือดพวกนั้นเลย ตาของนายยังไม่ดีนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเปลี่ยนชุดก่อนนะ นั่งลงสิ ครับ ฮะ มีพี่ชายนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย หลับตา จะทายาให้แล้วนะ ทักษะของเขามัน คล้ายกับผู้ชายคนนั้นมาก แต่ถ้าฉันถามเขาไปตรงๆแล้วก็อาจจะถูกสงสัยก็ได้นี่ แต่ถึงจะเป็นเขาจริงๆ มันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ฉันเป็นแฮกเกอร์ที่เขาไล่ล่าก็จริง แต่ตอนนี้ฉันก็เป็นแค่นักเรียนคนหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไม่คิดอะไรหรอก ก็แค่ต้องดูแลแม่และเพื่อนๆ แล้วก็สนุกกับการเล่นเกมเท่านั้นเอง ดังนั้นปล่อยเรื่องของอดีตไปดีกว่า โอเค นอนได้แล้วล่ะ นอนซะ พรุ่งนี้ยังมีเรื่องที่ต้องทำนะ ขอบคุณนะพี่โมก เอ๊ะ แต่ปัญหาที่แท้จริง มันยังไม่ถูกแก้ไขนะสิ เขาจะสงสัยฉันไหมเนี่ย